กดอัดคลิป
เนี่ยกูต้องการอะไรวะ
ไออีกทีมหนึ่งมันคือทีมอะไรวะพี่ที่มันใช้ ไอ เอ็น ที เหมือนกัน
แจ็คเกอร์
อินเทนไอ้นี่ อินเทนอะคาเดมี่
เห็นอีก อ๋อ นั่นก็ตายไปสองละเทนอะคาเดมี่
พี่หน่องมาเอาพี่หน่องเอาอะไรจากแม็กวะแม็กดำมาวะ
ไม่เอาแล้วไม่มีไม่เอาอะไรแล้ว
คุยกันคุยกัน
แม็กดำไม่เอาใช่ไหมใครเอาปะ
เอา
ผม
ขอบคิดเหลือ
กี่อัน
กูขาดท้ายทนายกระป๋อง
พูดมาใครเอากี่อัน
เอาสองเลยเพิ่งได้ฟาร์มแล้ว
แม็กเพิ่มสไนมาแคลปะ
ไม่เอา
แม็กไม่เกาะสองวะ
หรือว่าเก็บแม็กดำไปฮะ ยาผมยาบ้านผมพี่มาดีเกาะสองไม่แน่ใจว่ะผมเดินผ่านๆ
แม็กมึงเก็บอะไรมาให้กูบ้างเนี่ยกูลืมแล้วนะ
ฝ่ายไทเดอร์แม็กดำแม็กเทพ
เก็บเก็บให้เพื่อนมาก่อนก็ได้แล้วไป
ไม่เอาแม็กเอาแต่
เอาสีเขียวเผื่อ
นู่นแล้วค่อยนี่
เกาะสองวะ
ให้กูด้วย
เอาแต่แฟตไฮเดอร์อ่ะ ก็สองบ้านผมมี
เอาแม็กดำไม่เอาใช่ไหม
แม็กดำไม่
เรา
ปะ
เอาละ
เราล่องเรือ
ไอ้แม็กเอา
เอาแม็กเทพมาหนึ่งก็ได้แม็กเก็บแม็กเทพมาหนึ่ง
นะ
โอเคโอเค
ปะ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 
เราล่องเรือ
ออกออก
เออ
นะ
ไปไปพี่น้อง เอ้ยบ้านผมมียามีสโมกพี่เก็บแล้วแบบผมเต็มว่ะ ในในบ้านเข้าไปเจอเลยผมเตรียมรถให้
เดี๋ยวข้างหน้าในวงหน้าได้ฟาร์มอีกมั้งถ้าไปเร็วอ่ะ
มาข้างหน้ามาข้างหน้า
จะไปขึ้นบ้านไหนพี่บ้านเดิมเหรอ
หายยังพี่ร้อนอ่ะ
หายแล้วหายแล้ว
เออมา
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเล่นเหมือนเดิม อ้าวกูนี่หว่า
เหมือนเดิม
เจอคูณขอด้วยนะ
โอโจ้ด้วย
เจอคูณสองอยู่
อยากไปขึ้นตรงนี้อยู่เหมือนกันนะเนี่ยมาร์คสามอ่ะ กล้องไปดิกล้อง
ไปดิ จะวิ่งกลับไปเก็บกูได้ไหมแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาที่กูไปก็ได้
อ๋อแล้วมึงใช้อะไรอ่ะ
สามเหลือตอนแรกจะเก็บไว้สเปรย์ไงมันมีสามอีกอันหนึ่งในบ้าน
อ๋อ เออเออเอาเอาเอา
Let's go fucking mental stand your ground and fight
Stand your ground and fight
สามเคหมดแล้ว
สามเคหมด
ไม่ได้ดักอยู่แล้วควาย
แต่ว่าไปเมาส์ยังไม่ไป
เดี๋ยวค่อยไปเทของฝั่งนู้นนะ
เนี่ยมึงดูจังหวะ หน่อยเว้ยถ้าไวกว่านี้ได้เพื่อเราออกไปแล้วเนี่ยเราเสียเวลาไปสิบกว่าวิละ
ใช่มัน เราควรเร็วกว่านี้อะสำหรับพี่อันนี้ถือว่าช้า
โอเคโรเจอร์เดด
หาเวลาเล่น normal ไปมึงอ่ะ
ผมว่าไม่น่าวงไม่น่ามาสายบัว
ไอ้กล้อง
โอ้เป็นเลยสิบเจ็ดอ่ะกูมองท้ายเรือไอ้เหี้ย
เออ
ไปเล่นแนวนู้นดีกว่าปะ
สิบห้าสิบสี่ สิบหก
หรือเราจะขึ้นขวาเนี่ย
เก้า
ขึ้นไหนพี่ ผมแบบผมต้องการฟาร์มมากเลย
อยากฟาร์มก็แทงบ้านนี้
ถ้ายึดถ้ายึดบ้าน mark สี่ได้ก็สวยเนาะ
สวยอยู่แท
ไม่
ก็
ทีมยาก
จริงๆก็อยากอยากฟาร์มก็
ขึ้นท่าขึ้นท่าเรือ
ขึ้น
แทงแม่
แล้วแล้วไหล
ท่าเรือแล้วก็
งเรือเลยดีกว่า
ไหลสี่ก็ได้ไหลบ้าน
ใช่
เออแทงเรือแม่งเลยดีกว่า
ร้อยอ่ะ
คิดต่อด้วยถ้าท่าเรือมีอ่ะทำยังไง
วน
เออบอกให้เพื่อนทุกคนรู้ว่าเราจะทำยังไง
แล้วก็วน
เราต้องคิดต่อเลยเว้ย
ถ้าท่าเรือมีก็วนออกออกไป mark สามแล้วเราไปเล่นนู่นก็ได้นะเดี๋ยวว่าขึ้น
คือทุก
ลักษณะมันไม่พ้นนะ
นู่นก็ได้
ทุกคนจะได้
แต่ว่ามัน
ไปนู่น
เข้าใจ
ก็โดนยิง
เลยก็ได้
ตรงกัน
ออกไปสี่แล้วก็เล่นแถวนู้นก่อนปะล่ะ เผื่อไปเผื่อได้ขึ้นไปหารถบนถนนด้วย
ตรงนี้ขึ้นได้เหรอวะกูไม่รู้ว่ะ
แต่ตรงเนี้ยขึ้นได้
กูไป เออก็ขึ้นตรง mark สองก็ได้มันก็พ้นหรอก
เอาวะ
ขี่คอยกล้องขึ้นไปดิเฮีย
ยาว
<laughs> โดนทุกวัน
กล้องกล้องบอกอะไรก็กูอะไรก็กู
ไอ้เหี้ยแต่จริงๆไอ้เหี้ยเอฟเฟกต์น้ำเนี่ยไอ้สัตว์ควรเอาออกไอ้เหี้ยกูคอมขนาดนี้กูยังแหลกเลยไอ้เหี้ย
รับเองรับเอง ก็กูมองท้ายเรือกูเหลือสิบเก้าอ่ะเนี่ยดูดิ
พี่กะพี่ร้อยห้าตอนเนี้ยร้อยแปด
ถ้าต้องเอา red dot ซูมไม่เป็นไรนะเว้ยร้อย
ตอนนี้ผมเยอะอยู่เว้ย
dot red dot ซูมสี่สิบพอคูณสามซูมก็นั่นแหละที่ยี่สิบเลยสัตว์
ร้อยแปดสิบแล้วเหรอพี่
เนี่ยกูมองข้างเรือท้ายเรือเนี่ยกูเหลือร้อยห้าสิบ แต่มันยังพอได้
เนี่ยพี่ดูไอ้แม็กอยู่อะตอนเนี้ย ของพี่เหลือแปดสิบแล้วตอนเนี้ย
เออผมร้อยกว่าอยู่ผมได้อยู่
ดูเรือ
แต่มันก็มันมี
ร้อยไฟบล็อกให้หน่อย
ดูอยู่ ดูยากอ่ะ สองเองใครใครมีที่ดีกว่านี้ไหม ไปจากที่
เป็นดัด
เคยขับขับชนเรือ เอ็น พี ซี ปะ
อย่างเลยพี่
ตายนะเว้ยบอกไว้ก่อน
ใช่เหรอ
เออวันก่อนพี่ลองดูไอ้เหี้ยระเบิดเลย
มันชนเราแตกเลยใช่ปะ
ใช่ เหี้ยกูก็งงว่า สองทางอื่นอยู่แล้วอะแม่ดูอะชนตู้มตายเลยเหี้ย
มองไม่เห็นมาเรือร้อยอ่ะ
แต่ผมไม่เชื่อพี่คิดดูดิ
เออ
เช็คฝั่งด้วย
ส่อง
ยอมเพื่อนสี่ร้อยดีวะ
ช่วยช่วยเพื่อนช่วยส่องเอ้ยช่วยหน่องส่องขอบหน่อยอะว่ามีอะไรจะได้แจ้งได้
ไม่เห็นไม่เห็นอะไรเลย
ต้องใช้คูณอะไรอ่ะ สามเหรอ
หน่องมันจะได้คิดต่อได้
แล้วโดนตายแบ็กกอตตี้ใครออก
ไม่เห็นใครเลยนะไม่เห็นแม้กระทั่งต้นไม้อะ
เจมใช้คูณอะไร
เอ็ดดัด
เราจะขึ้นท่าเรือเท่าไหร่ก็บ้านลุงร้อยอะ
โอเค ถ้ามีคนก็ออกไป mark สองเล่นเล่นผมก่อนก็ได้
น้ำมันเหลือไม่พอวนกลับแล้วนะ
ขอบไม่มีคนขับชิดก็ได้
ทำไมไม่ขับชิดขอบอะพี่ น้ำมันไม่เหลือนะถ้าขับอ้อมอะ
เราจะไตหากันมก เดียวไตหา ไตหากังมก
ไอตีสี่เอสอะไรเนี่ยตายไปสอง
ตาย
ทำไมมันบวกกันยับจังวะ มีไหมมีไหม
เกมตายแล้วไงผมไม่เห็นนะ
ไม่เห็นนะ
ขึ้นสายก็ได้นะพี่หน่อง หน่อง ตัว
เฮ้ยนี่ไอเรือพี่ตู่เลย
ส่องในเมืองอะไรด้วยนะ
สองริมหาดด้วยเวยอย่าสองที่เดียวกัน
ใช่ มันจะยิงละตอนเรา
ทิมขึ้นได้เลยปะวะ
ขึ้นได้พี่
ซ้ายมือไม่มีคนอ่ะขอบหินอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย
ไป
เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมาก
กูไหล โอ้ยเฮียกูตกไอ้เฮีย
เออ
ไอ้เฮียอะไรเนี่ยไอ้เฮียกูตก
ของไม่มีเลย
ไอ้เฮียกูตกลงมาใต้เรือแล้วกูขึ้นไม่ได้ เฮียกูหงิดไหวสัตว์
กูว่ากูเห็นหัวริมริมซ้ายนะไอ้เหี้ย
กูหงุดหงิดไหวเฮีย กูตกมาใต้เรือแล้วกูขึ้นไม่ได้เฮีย